ปลูกมะเขือเทศนี่จะย้ายมะเขือเทศ ลงกระถางปลูกแล้วแต่กระถางมีอยู่สามใบ <laughs> ปลูกไปก่อนนะ น้องจะได้โตทันกินนะครับ โอเคมาปลูกมะเขือเทศกัน อันนี้คือก่อนตัดยอด อันนี้ตัดยอดไปแล้วนะ เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงของหลังตัดยอดนะคะ พามาดูมะเขือเทศหลังจากเด็ดยอดไป เราไว้ เราไว้หกกิ่งนะ นี่ทุกคนมาดู มันก็จะมีแขนงออกมาตรงข้อของแต่ละใบนี่นะคะ อันนี้นี่เริ่มออกแล้วนี่เห็นไหมแม่เล็กๆสองเนี่ยตามข้อใบก็จะมีแขนงออกมาน้อยๆมีทุกแขนงเลยมีแขนงล่าง อันนี้แขนงล่าง แขนงบน แขนงบน แขนงนี้นี่นี่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แขนงเพิ่มมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแขนง แต่อันนี้เราเราเลี้ยงต้นมันช่วงระหว่างกิ่งมันสูงเหมือนกันนะ มันเป็นทรงสูงสูงหรือว่ามันเป็นที่พันธุ์ของมะเขือเทศก็ไม่รู้นะ อันนี้คือมะเขือเทศเขาให้มาเราไม่ได้เพาะเอง คือเพาะมาแล้วเป็นต้นแล้วเรามาเลี้ยงต่อ ก็ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร เดี๋ยวต้องดูลูกก่อนว่าผลลูกมันออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ดูนี่ ให้ปุ๋ยทุกวัน ตรงลำต้นเขาก็จะค่อนข้างใหญ่ เมื่อเทียบกับนิ้ว ถือว่าโอเคนะ แต่บางต้นมันก็เล็กๆอยู่แหละ อันนี้ปลูกไว้ยี่สิบกว่าต้น เดี๋ยวดูว่าได้ได้กินกี่ต้น จะได้กินหรือเปล่า นี่เริ่มแตกขนาด อันนี้เป็นเทคนิคของการทำต้นให้มันเป็นพุ่ม คือถ้าเราไม่เด็ดยอดอะ ต้นมันก็จะสูงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นพุ่มใช่ป่ะ เราก็มาเด็ดยอด อันนี้เป็นความรู้ที่ได้ ที่ได้มาจากการเรียนรู้นะคะ เพราะนั้นถ้าอยากให้เป็นพุ่มก็เด็ดยอดซะ อยากให้กิ่งแขนงมันเพิ่มกี่กิ่งก็นับใบเอานะคะ เขาจะก็เขาจะเขาจะเพิ่มเนี่ยแขนงมาให้ แล้วก็มันก็จะไปเป็นกิ่งย่อยๆ เพราะนั้นมันก็จะเป็นทรงพุ่มสวย ตอนนี้มันยังยืดยาวอยู่ก็อาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวก็มาดูต่อไปนะคะว่ามันเป็นพุ่มของเราจะสวยหรือเปล่านะคะ นี่น้องโตขึ้นเยอะเลยแล้ว ถ้าน้องรากลอยแบบนี้ต้องกลบเอาดินมากลบนะคะ นี่กลบน้องรากลอยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วล่ะ เพราะนี่มันกระถางเล็ก เปลี่ยนกระถางเขาจะได้โต ไม่งั้นเขาจะไม่โต ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาโต นี่เรายังไม่ได้แอบดูก้นกระถางเลยว่ารากมันทะลุทะลวงไปถึงไหนละ เดี๋ยวเติมดินไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนกระถาง นี่ต้นนี้ก็รากลอยเห็นไหมนี่นี่นี่ รากลอยแบบนี้ต้องรีบเอาดินมาเติมโดยด่วน นี่ใบ ใบเลี้ยงคู่ เดี๋ยวเด็ดทิ้งได้ละดูเดี๋ยวใบเลี้ยงคู่ไม่ค่อยโต ต้นมะเขือเทศเนี่ย เขาสามารถออกรากตรงลำต้นได้ นะ จากที่เรียนรู้มา เนี่ย ถ้าเรากลบดินแบบเนี้ย เดี๋ยวรากเขาจะออกตามลำต้นมาให้อีก ต้นนี้เด็ดหรือยัง น่าจะเด็ดยอดแล้วหรือเปล่า เห็นมี กิ่งแขนงแยกมาแบบนี้